วันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ตลาดเกษตรนะคะ จังหวัดขอนแก่น
แหลม
เดี๋ยวนะ
จันนาคชมพูหายาก
อันนี้จันนาค
เป็นด่างชมพู
จันนาคดา
ถ้าช่วงที่กระแสไม้ด่างอะค่ะ ต้นเป็นแสนเลย
อ๋อไซส์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เสน่ห์จันทร์
เอาไปขยายพันธุ์เก็บไว้ค่ะเผื่อราคามันขึ้น
อ๋อ เสน่ห์จันทร์นาค <laughs> อันนี้ก็เสน่ห์จันทร์นาคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นจันนาคตัวธรรมดา
แล้วจันดำคือตัวแบบไหน
จันดำไม่มีแต่จันดำจะใบกลม
จันดำใบกลม จันนาคจะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ วันนี้เรามาเช้าค่ะทุกคน ตลาดเกษตรบางร้านก็ยังไม่เปิดนะ แต่ที่เราเห็น ว่าน มหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองเขาจะนิยมปลูกไว้ หน้าร้านนะทุกคน เป็นไม้โบราณไม้เรียกทรัพย์ อันนี้ปลูกไว้หน้าร้านที่ตลาดเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น อยู่ใกล้กับสนามบิน ขอนแก่นนะคะ ว้าวกำลังออกดอก วันนี้เราเดินกลับมาที่ ร้านพี่น้ำหวานอีกรอบนะทุกคน เพราะว่า เราคาใจเมื่อสักครู่นี้ เราไปแวะที่ร้านต้นไม้ ร้านแรกที่เราเข้ามาเขาบอกว่า ต้นที่เราถ่ายต้นคลิปนะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์ นาค ตอนเห็นครั้งแรกเข้าใจว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะ แต่แม่ค้าแบบยืนยันว่าเป็นเสน่ห์จันทร์นาค เราก็เลยต้องกลับมาที่ร้านนี้ซึ่งอยู่ติดกันเนี่ยแหละค่ะ เราเข้าใจว่าใบกลมๆแบบนี้คือเสน่ห์จันทร์นาค เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์นาค ต้นที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำหรือจันทร์นาค แม่ค้าทำให้เราสับสนละ นี่แหละเขาถึงเรียกว่า นี่ต้นอะไรเนี่ย กวักมรกตโบราณเหรอ อันนี้เสน่ห์จันทร์นาค ของแท้ที่เรามั่นใจว่านาคแน่นอนทุกคน เวลาเรามาซื้อต้นไม้เนี่ย เราเถียงแม่ค้าไม่ได้เลยนะ เพราะว่าแม่ค้าเขาก็จะมั่นใจว่า เป็นเสน่ห์จันทร์นาคหรือเสน่ห์จันทร์ดำ แต่สำหรับเรา ผู้ที่เรา ฝึกเลี้ยงเนี่ย เราก็ คิดว่าต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์นาคนะ ต้นที่ผ่านมาเป็นเสน่ห์จันทร์ดำ <laughs> สับสน กับแม่ค้า หรือว่าสับสนตัวเอง แต่เรามั่นใจว่าต้นนี้เสน่ห์จันทร์นาค นี่คือเสน่ห์จันทร์นาคนะทุกคนนะ แม่ค้าทำให้เราสับสนเนี่ย มาดูโชคเก้าชั้น ต้นนี้เขาเปิดราคา300 บาท ถ้าซื้อจริงๆก็ประมาณ200เนี่ยแหละทุกคน ต้นใหญ่อยู่นะ ถ้าต้นไทรแบบนี้เขาจะขายประมาณ80 บาท แต่เราก็ไม่ถนัดโชคเก้าชั้น ปลูกแล้วกลัวไม่รอด แต่ทำไมเขาปลูกแล้วสวยงาม จังเลย เนี่ยต้นนี้เสน่ห์จันทร์นาค อันนี้ประกายดาว อันนี้เสน่ห์จันทร์ โกเมน ไซส์นี้50 บาทนะคะสำหรับ กุหลาบหิน กระบองเพชร ต้นนี้35 บาท นี่50 บาท กลุ่มนี้100 บาท เรามาเช้าเกินค่ะทุกคน ร้านเขายังไม่เปิด เราก็ พาชมบรรยากาศ ทั่วๆไปนะคะ อันนี้แก้วพวงมาลี โอ้โห สวยงามตระการตา กลุ่มนี้ราคา80 บาท 50 บาท โป๊ยเซียน160กุหลาบหิน กุหลาบพันปี300สวยจังเลย โอ้โห อย่างกับของปลอมเลยนะทุกคนเนาะ กุหลาบมงคล250 บาท คู่ละ150ต้นละ80 บาทอโกเนมานะทุกคน ต้นละ80 บาท โอ้มีกวักมรกตด้วย แต่เจ้าของร้านยังไม่มาเลย โอ้ร้านนี้ต้นไม้สวยๆสาธุสาธุ กวักมรกตต้นใหญ่ด้วย อันนี้ ลิ้นมังกรนางแก้ว อ๋อเขาชื่อว่าลิ้นมังกรนางแก้วเหรอ ที่บ้านเราก็มีนะ ต้นนี้250 บาท โอ้สวยดีจังเลย เดี๋ยวมาส่องดูด้านนี้โอ้กวักมรกตเยอะเลยทุกคน ขายต้นเท่าไหร่เนาะ มันเป็นกวักมรกตแคะ กลุ่มนี้น่าจะเป็นแคะเขียว เพราะว่าร้านด่างจะมีอีกร้านหนึ่งนะทุกคนร้านนี้จะเป็น กวักมรกตเขียวกวักมรกตดำ อันนี้ดำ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  น่าจะกระถางละ100 ถึง 150เนี่ยแหละ แคะก็เยอะอยู่นะ โอ้ ดูแคะ กวักมรกตแคะโอ้มีหลายไซส์ อ๋อกวักมรกตดำ250กลุ่มนี้250ทุกคน สวยนะปลูกที่สวย
เออพุ่นไปแล้วน้ำก้อนมัน
25 บาท มีกวักมรกตด้วย อันนี้ไม่มั่นใจขายกี่บาท ร้านยังไม่เปิดค่ะทุกคน มาเช้าไปหน่อย กวักมรกต ตัวนี้เป็นไผ่ฟิลิปปินส์ โอ้กวักมรกต กระถางละ100 บาท นี่กวักมรกตชูโค กระถางละ250 350กวักมรกตดำ250กระถางละ150 บาท กระถางละ150 บาท แต่ไม่มีด่าง น่าจะไม่ด่างนะทุกคนนะ โอ้โห ตอนนี้เราหลุดเข้ามาในงานแล้วนะคะ กระถางใหญ่มาก ปลูก เป็นไม้ประดับในร้าน กลุ่มนี้คือไม่ด่างนะทุกคน อันนี้เป็นรวยล้นฟ้าด่าง เป็นกวักมรกตดำ นี่กระถางละ200 บาท พญาไร้ใบก้านส้ม 400 บาท อ๋อ กระถางละ400 บาท ไซส์นี้400นะทุกคนนะ กระถางละ400 บาท อันนี้วิธีการชำกวักมรกต เขาก็จะเสียบไว้ตรงบริเวณโคนต้นที่มีที่ว่างนะทุกคนนะ เนี่ยชำง่ายๆ อุ้ย มีกวักมรกตด่างด้วยทุกคน เขาขายไหมเนี่ย เจ้าของร้านยังไม่มา เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะ ว่าที่นี่เขาขายกันยังไง บางทีเราก็มาช่วยเขาซื้อนะทุกคน เพราะว่า ส่วนใหญ่ เขาอาจจะไม่ได้ขายออนไลน์ก็แล้วแต่ใครจะหาเจอแบบเราเนี่ยเห็นไหม เราส่องมาเจอแบบนี้ เดี๋ยวเรารอเจ้าของร้าน เปิดร้านก่อน เขาปิดร้านอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาเช็คราคานะคะ มาอุดหนุน ต้นนี้คือต้นอะไร แปลกดี สวยจัง อยากได้รวยล้นฟ้า ด่างเอาไปแยกขยาย เขาขายยังไงนะ รับเงินรับทอง 35 บาท เปเปอร์ด่าง 35 โชค9ชั้น 150 ต้นสีชมพูนี้ชื่อว่าอะไรไม่รู้จัก 150 นะคะ ไม่ค่อยถนัด ไม่รู้จักชื่อกลุ่มนี้ทุกคน แม่ค้ายังไม่มา ว้าว โซนนี้ทุกคน เขาจัดสวนสวยมากเลย อันนี้เขาปลูกทิ้งไว้นะทุกคนนะ ปลูกทิ้งไว้ข้างๆถังขยะ เอ๊ะ ดูไร้ค่าเลยนะเนี่ย อู้ กำลังออกดอก เยอะเลย ว้าว เจ้าของร้านไม่อยู่ ก็มีแมวเฝ้าร้านนะคะ โอ้ ดอกสวยจังเลยเนาะ เจ้าของร้านยังไม่เปิดร้านเหรอคะ โอ้ แต่ดอกสวย ดอกสวยเนาะ โอ้ ดอกลิ้นมังกรเหรอ น่าจะปลูกนานจนดอกแบบ เยอะขนาดนี้ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซน จัดงานนะทุกคนนะ โอ้ เขาทำแปลงผักแบบ นี้ก็โอเคนะเนี่ย เอาไปทำที่บ้านดีไหมเนี่ย จะงามเหมือนเขาไหมถ้าเราปลูก และนี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวรอให้ร้านเปิดก่อนนะคะ จะเช็คราคาต้นไม้ บางร้านช่วยนะ แต่ชอบแปลงผักจังเลย